เป็นการโจมตีที่หนักหน่วงจริงๆ หนักหน่วงในแง่ที่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในครั้งนี้เนี่ยมากถึงประมาณ500คนนะฮะซึ่งก็มากขึ้นเรื่อยๆนะ ต้นเหตุของความขัดแย้งนั้นมันมาจากความขัดแย้งไม่ใช่ระหว่างอิสราเอลกับฮิซบุลลอฮ์เป็นสารตั้งต้นแต่เป็นความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสและกลุ่มอื่นๆนะในฉนวนกาซานะของปาเลสไตน์1 ปีที่ผ่านมาอิสราเอลยังไม่สามารถที่จะเอาชนะฮามาสนะในปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาได้หนึ่งในเหตุผลที่อิสราเอลนั้นเอาชนะยังไม่ได้นั้นเนี่ยก็คือการสนับสนุนจากบรรดากลุ่มติดอาวุธต่างๆไม่ว่าจะมาจากฮิซบุลลอฮ์ทางตอนเหนือหรือว่ากลุ่มฮูซี่นะทางตอนใต้นะก็คือในเยเมนอิสราเอลก็เลยต้องหันมาจัดการกับกลุ่มฮิซบุลลอฮ์เนี่ยที่เป็นอุปสรรคสำคัญที่จะทำให้อิสราเอลไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายทางด้านการเมืองด้านการทหารนะในฉนวนกาซาได้ แล้วอิสราเอลก็ได้บอกว่าเป้าหมายนะของอิสราเอลนั้นเนี่ยก็คือตัวฮิซบุลลอฮ์นะไม่ใช่ประชาชนชาวเลบานอนที่ผ่านมาฮิซบุลลอฮ์นั้นเนี่ยได้ใช้ชาวเลบานอนนั้นเป็นโล่มนุษย์ก็เลยต้องมุ่งไปที่การสร้างความอ่อนแอให้กับฮิซบุลลอฮ์แล้วก็ทำลายศักยภาพของฮิซบุลลอฮ์ในการที่จะโจมตีมายังแผ่นดินของอิสราเอล
ค่ะ แต่ว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลรอบล่าสุดนี้ ใหญ่หลวงแล้วก็รุนแรงนะคะ BBC นี่รายงานบอกว่าเป็นสถิติของการสูญเสียมากที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ทั้งสองฝ่ายนั้นเคยสู้รบกันมานะคะ แล้วก็การโจมตีครั้งนี้ ก็น่าจะคาดหวังให้ฮิซบอลเลาะห์นั้นเพลี่ยงพล้ำนะคะ เพราะดูเหมือนว่าโจมตีแบบไม่ให้ตั้งตัว แล้วก็ในจุดสำคัญหลายๆจุดนะ อาจารย์ประเมิน ท่าทีหรือว่าคือประเมินก้าว ยุทธการนี้ของอิสราเอลยังไง ต้องการอะไรถึงโจมตีฮิซบอลเลาะห์แล้วก็เลบานอนหนักขนาดนี้
ครับผม ประเด็นแรกนะครับเป็นการโจมตีที่หนักหน่วงจริงๆนะฮะแล้วก็หนักหน่วงที่สุดเนี่ยในประวัติศาสตร์ การสู้รบกันระหว่างฮิซบุลลอฮ์นะกับอิสราเอลเนี่ยซึ่งดำเนินมาตั้งแต่ปี 1982 แล้วนะฮะ หนักหน่วงในแง่ที่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในครั้งนี้เนี่ยมากถึงประมาณ500คนนะฮะซึ่งก็มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ500 คนนี้เสียชีวิตภายในระยะเวลาเพียงแค่1วันเท่านั้นเองนะฮะแต่จำนวนรวมของผู้เสียชีวิตเนี่ย ในการสู้รบกันระหว่างสองฝ่ายนี้นะฮะ เคยมากกว่า500ฮะเช่นในกรณีสงคราม อิสราเอลกับฮิซบุลลอฮ์ปี 2006 นั้นเนี่ย มีผู้เสียชีวิตชาวเลบานอนนั้นเนี่ยกว่า 1,200 คน ผู้เสียชีวิตชาวอิสราเอลนั้น 158 คน แต่ว่าสงครามปี 2006 นั้นเนี่ยดำเนินอยู่ประมาณ 1 เดือนนะฮะ 34 วัน แต่นะในความขัดแย้งครั้งล่าสุดนี้ในเวลาเพียงแค่ 1 วันนั้นเนี่ย มีชาว เลบานอนนั้นเสียชีวิตไปนะประมาณ 500 คน จึงเรียกได้ว่าเป็นความขัดแย้งนะที่รุนแรงที่สุดนะในแง่ของ จำนวนผู้เสียชีวิตนะต่อระยะเวลาความ ช่วงของระยะเวลานะ ทีนี้ มันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะได้อย่างไรนะ ถ้าเราจะพิจารณาดูนะก็จะพบว่านะต้นเหตุของความขัดแย้งนั้นมันมาจากนะความขัดแย้ง ไม่ใช่ระหว่างอิสราเอลกับฮิซบุลลอฮ์เป็นสารตั้งต้นแต่เป็นความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับ กลุ่มฮามาสและกลุ่มอื่นๆนะในฉนวนกาซานะของปาเลสไตน์ นะ ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ในรอบหลายสิบปีตั้งแต่ ที่อิสราเอลก่อตั้งประเทศมาตั้งแต่ปี 1948 นั้นเนี่ย อิสราเอลเจอศึกสงครามมาหลายครั้งฮะ แต่ศึกสงครามที่เป็นสงครามระหว่างรัฐต่อรัฐนั้นเนี่ยอิสราเอลมักจะครองความได้เปรียบแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะบรรดารัฐอาหรับเนี่ยที่ เป็นคู่ขัดแย้งนั่นนะด้วยระยะเวลาที่ไม่ได้มากนักนะเช่นปี 1967 ก็กินเวลาเพียงแค่ 6 วัน ก็สามารถเอาชนะเพื่อนบ้านเหล่านั้นได้นะ แต่อิสราเอลมีโจทย์หนักอยู่ข้อหนึ่งแล้วก็เป็นปัญหาที่เรียกได้ว่าแก้ยังไม่ตก ก็คือหากว่าเป็นความขัดแย้งนั้นมันเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับ ตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐนะฮะ เช่นกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ที่อยู่ในเลบานอนหรือว่าฮามาสเนี่ยที่อยู่ในฉนวนกาซานะหรือว่ากลุ่มฮูซี่ที่อยู่ใน ประเทศเยเมนนะฮะ ในความขัดแย้งกับฮิซบุลลอฮ์ครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเราต้องไปที่ศาลตั้งต้นก็คือความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะ อิสราเอลทำสงครามกับฮามาสนี่มาจะครบ1ปีแล้วนะก็คือในเดือนตุลา13 ตุลา เดือนหน้านั้นก็จะครบ1ปีนะ ด้วยวัตถุประสงค์นะ 2-3 ประการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการ ถอนรากถอนโคนฮามาสไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือตัวประกัน และ ต้องการที่จะจัดรูปแบบการปกครองใหม่นะในฉนวนกาซา แต่อิสราเอลก็พบว่าการต่อสู้กับตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐเหล่านี้เนี่ย มันอยู่นอกเหนือสูตรนะของ หนังสือรบหรือว่าตำราในการรบทั่วไปและอิสราเอลมักจะไม่ได้เปรียบนะ แล้วก็เป็นเช่นนั้นฮะ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยอิสราเอลยังไม่สามารถที่จะเอาชนะฮามาสนะในปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาได้นะฮะหนึ่งในเหตุผลที่อิสราเอลนั้นเอาชนะยังไม่ได้นั้นเนี่ยนะฮะก็คือการสนับสนุนจากบรรดากลุ่มติดอาวุธต่างๆไม่ว่าจะมาจากฮิซบุลลอฮ์ทางตอนเหนือหรือว่า จะมาจากกลุ่มฮูซี่นะทางตอนใต้นะก็คือในเยเมนแล้วก็ยังมาจาก กลุ่มติดอาวุธในซีเรียนะในอิรักนะมีหลายแนวรบเนี่ยที่เกิดกับอิสราเอลจากกลุ่มตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐเหล่านี้นะ ดังนั้นในเมื่อฮิสบุลลอฮ์นั้นเนี่ยคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ นะปฏิบัติการของอิสราเอลในฉนวนกาซานั้นเนี่ยเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จนะฮะอิสราเอลก็เลยต้องหันมาจัดการนะกับ กลุ่มฮิสบุลลอฮ์เนี่ยนะที่เป็นอุปสรรคสำคัญที่จะทำให้อิสราเอลไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายทางด้านการเมืองด้านการทหารนะในฉนวนกาซาได้นะฮะ เราก็เลยเห็นข่าวนะที่ผ่านมาเราเห็นว่าฮิสบุลลอฮ์นั้นยิงเข้ามาในอิสราเอลนั้นเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะโดยจุดมุ่งหมายฮิสบุลลอฮ์นั้นก็กล่าวอย่างชัดเจนว่า ต้องการที่จะนะให้อิสราเอลนั้นหยุดปฏิบัติการนะทางด้านการทหารหรือว่าหยุดสงครามที่เกิดขึ้นนะในปาเลสไตน์นะฮะ โดยทางฮิสบุลลอฮ์นั้นเนี่ยมี ความ เรียกว่าจุดแข็งของฮิสบุลลอฮ์นั้นก็คือเรื่องของบรรดาขีปนาวุธต่างๆนะฮะ ที่สามารถยิงเข้ามานะในอิสราเอลได้นะฮะ แล้วก็ผลของการที่ฮิสบุลลอฮ์ยิงเข้ามาในตลอดระยะเวลาเกือบ1ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย ทำให้มีผู้คนชาวอิสราเอลประมาณ 60,000 คนเนี่ยที่อยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอลนะหรือว่าอยู่ใกล้กับพรมแดนของเลบานอนนั้นเนี่ยต้องอพยพนะหนีจาก ภัยสงครามนะ ชายแดนเลบานอนเนี่ยจากทางตอนเหนือของอิสราเอลนั้นเนี่ยไปอยู่นะทางเมืองหลวงหรือไปยังเมืองอื่นๆนะคนเหล่านี้กลับบ้านไม่ได้แล้วก็เป็นข้อเรียกร้องทางการเมืองไปยังรัฐบาลอิสราเอลด้วยนะ รัฐบาลอิสราเอลนั้นเนี่ยเจอข้อเรียกร้องทางการเมืองอยู่ 2-3 ประการด้วยกันนะภายในประเทศ ประการที่1ก็คือว่าให้ช่วยเหลือตัวประกันนะแต่ก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จประการที่2นะก็คือว่าให้ ไปนำไปสู่ข้อตกลงหยุดยิง นะนั่นคือข้อเรียกร้องจากทางประชาชนนะแต่ว่าดูเหมือนกับทางรัฐบาลก็ไม่ได้เดินไปในทิศทางนั้นนะแล้วก็ประการที่3ก็คือว่า ถ้าให้บรรดาผู้อพยพชาวอิสราเอลเนี่ยจากทางตอนเหนือสามารถกลับบ้านได้นะ ซึ่งจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยหากว่าอิสราเอลนั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหานะภัยคุกคามจากฮิสบุลลอฮ์ได้นะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่อิสราเอลนั้นเนี่ยโจมตีเข้าไปนะในเลบานอนนะฮะ โดยมันเริ่มจากนะในสัปดาห์ก่อนถ้าเราจำได้นะวันอังคาร นะกับวันพุธนะฮะวันอังคารเกิดเหตุระเบิดเพจเจอร์นะฮะ ซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บไปนะ 2,800 คนผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณ 13 คนรวมถึงเด็กด้วยนะแล้วก็วันถัดมาคือวันพุธมีเหตุระเบิดวิทยุสื่อสารหรือว่าตัววอกกี้ทอกกี้นะก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต จำนวนหนึ่งแล้วก็มีผู้บาดเจ็บนะอีกจำนวนหนึ่งนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะเราถึงเห็นการที่อิสราเอลนั้นค่อยๆยกระดับนะ ความรุนแรงนะ โดยล่าสุดก็คือ เมื่อวานนี้นะก็คือการยิงถล่มเข้าไปนะยังเลบานอนนะโดยอิสราเอลนั้นบอกว่าเป็นการยิงไปยังเป้าหมายที่เป็น บรรดา military facility นะของทางฮิซบุลลอฮ์นะ แล้วอิสราเอลก็ได้บอกว่าเป้าหมายนะของอิสราเอลนั้นเนี่ย ก็คือตัวฮิซบุลลอฮ์นะไม่ใช่ประชาชนชาวเลบานอน และอิสราเอลก็บอกว่าที่ผ่านมาฮิซบุลลอฮ์นั้นเนี่ยได้ใช้ชาวเลบานอนนั้นเป็นโล่มนุษย์นะในการที่จะปกป้องตัวเอง ดังนั้นอิสราเอลนั้นเนี่ย ก็เลยต้องมุ่งไปที่การสร้างความอ่อนแอนะให้กับฮิซบุลลอฮ์แล้วก็ เรียกว่าทำลายศักยภาพของฮิซบุลลอฮ์ในการที่จะโจมตีมายังแผ่นดินของอิสราเอลนะโดย ทางอิสราเอลนั้นเนี่ยมุ่งหมายว่าหากว่าฮิซบุลลอฮ์นั้นเนี่ยอ่อนแอลงหรือว่า ทางฮิซบุลลอฮ์นั้นเนี่ย ยอมที่จะหยุดการยิงเข้ามาในฝั่งของอิสราเอลนั้นเนี่ยก็จะทำให้ผลประการที่1นะชาวอิสราเอลสามารถ อพยพย้ายกลับไปยังบ้านเรือนถิ่นฐานนะในทางตอนเหนือได้ประการที่2นะก็ทำให้ ส่งผลไปยัง สงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนั้นเนี่ยว่า เมื่อฮามาสนั้นได้รับแรง สนับสนุนจากฮิซบุลลอฮ์น้อยลงอันเนื่องมาจากฮิซบุลลอฮ์อ่อนแอลงนั้นเนี่ยก็จะทำให้อิสราเอลนั้นสามารถที่จะชนะสงครามนะใน ฉนวนกาซาได้นะนั่นก็น่าจะเป็นเป้าหมายนะของทางอิสราเอลครับผม
ค่ะอาจารย์ก็วิเคราะห์ให้เราเห็นภาพชัดเจนมากนะคะกำจัดอุปสรรคนะคะที่ทำให้ ไม่สามารถที่จะกวาดล้างกลุ่มฮามาสได้สำเร็จขณะเดียวกันก็หวังเป้าประสงค์ให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะอพยพย้ายกลับไปด้วยนะคะแต่ว่าด้วยปฏิบัติการที่รุนแรงแล้วก็หนักหน่วงมาต่อเนื่อง 2-3 วันนี้แล้วนะคะ ทางอิสราเอลน่าจะ เดินหน้าไปถึงจุดไหนคะด้วย2เป้าประสงค์เนี่ยเขาต้องทำขนาดไหนอย่างกับฮามาสเนี่ยเขาก็เคยประกาศว่าจะกวาดล้างไม่ให้เหลือ แม้แต่คนเดียวจะกวาดล้างไม่ให้สิ้นซากนะคะคือกับเฮซบอลเลาะห์เนี่ยถือว่าหนักหน่วงต่อเนื่องแล้วตั้งแต่ Pager Attack ตั้งแต่ Walkie Talkie นะคะแล้วก็การโจมตีทางอากาศ มาจนถึงขนาดนี้จะไปสุดที่ตรงไหนคะปฏิบัติการนี้อาจารย์รุสตัมประเมินยังไง
ถ้าดูประวัติศาสตร์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลเนี่ยกับฮิซบุลลอฮ์แล้วเนี่ยนะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1982 นะณขณะนั้นเนี่ย มีเหตุสงครามกลางเมืองนะในเลบานอนนะซึ่งก็ดำเนินตั้งแต่ปี 1975 แล้วก็สิ้นสุดนะในปี 1990 นะฮะ ซึ่งก็ในเลบานอนเองนะก็มีอยู่มากมายหลายกลุ่มนะทางประชากรนะ มีทั้ง ฝ่ายของคริสเตียนมารอนไนท์นะแล้วก็คริสเตียนในนิกายอื่นๆฝ่ายของมุสลิมซุนนีนะมุสลิมชีอะห์แล้วก็ยังมีกลุ่มดรูสนะซึ่งก็แตกแขนงมาจากกลุ่มมุสลิมชีอะห์นอกจากนั้นนะในช่วง ปี 1975 นั้นเนี่ยก็ยังมีผู้ลี้ภัยนะที่เป็นชาวปาเลสไตน์นะอยู่จำนวนมากนะฐานบัญชาการของกลุ่ม PLO ของปาเลสไตน์ณเวลานั้นก็อยู่ที่เบรุตนะของ เลบานอนนะแล้วก็กลุ่มปาเลสไตน์เหล่านี้นะก็ทำเรียกว่าโจมตีเข้ามายังอิสราเอลอิสราเอลก็ต้องทำสงครามนะกับปาเลสไตน์เหล่านี้นะแล้วก็มันมีทั้ง ความขัดแย้งระหว่างตัวละครภายในตัวแสดงภายในเลบานอนเองนะแล้วก็มีความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลนะกับกลุ่มปาเลสไตน์เหล่านี้นะอิสราเอลก็เลย ส่งนะกองทัพเข้าไปในเลบานอนนะปี 1982 แต่การที่อิสราเอลส่งเข้าไปนั้นเนี่ยก็ถูกแรงต้านนะจากบรรดากลุ่มต่างๆนะหนึ่งในกลุ่มที่กำเนิดจากการที่อิสราเอลส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไปในเลบานอนนั้นก็คือกลุ่มฮิซบุลลอฮ์นี่แหละนะ ซึ่งก่อตั้งเป็นทางการในปี 1985 แต่ว่าการต่อต้านของกลุ่มชีอะห์เนี่ย ในเลบานอนนั้นเกิดตั้งแต่ปี 1982 แล้วนะ และนะมันก็เป็นประวัติศาสตร์ความขัดแย้งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นข้อพิสูจน์อยู่หลายต่อหลายกรณีว่านะฮะ อิสราเอลนั้นเนี่ย ไม่นะสามารถนะที่จะเอาชนะนะกลุ่ม non-state actor เนี่ยในเลบานอนโดยเฉพาะ กลุ่มฮิซบุลลอฮ์นี้ได้นะ นับตั้งแต่ก่อตั้งมาในปี 1985 นะอิสราเอลขัดแย้งกับฮิซบุลลอฮ์มาหลายครั้งนะ ในความขัดแย้งครั้งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นปี 2006 นะเมื่อทางฮิซบุลลอฮ์นั้นเนี่ยนะ ได้บุกเข้าไปในแผ่นดินของอิสราเอลนะแล้วก็ได้ สังหารทหารอิสราเอลแล้วก็มีการจับตัวประกันของทหารอิสราเอลนั้นเนี่ยมา2คนนะโดยมุ่งหวังเพื่อที่จะนะ ให้มีการแลกกับตัวประกันชาวเลบานอนที่อยู่ในคุกของอิสราเอลนะ และสุดท้ายอิสราเอลก็พยายามที่จะใช้ กำลังทหารนะเข้าต่อสู้แต่สุดท้ายก็จบลงนะในการที่นะมีข้อตกลงหยุดยิงนะ จากทางสหประชาชาติอิสราเอล ก็ต้องถอนตัวนะออกจากพื้นที่ที่เข้าไปนะทำสงครามนะกับทางเลบานอนนะ ดังนั้น ข้อสังเกตนะจากความขัดแย้งที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็คือว่านะฮะ กลุ่มฮิซบุลลอฮ์นั้นเนี่ยมีความเข้มแข็งนะทางด้านกำลังด้านการทหารนะ และมีความได้เปรียบเชิงพื้นที่นะ เมื่อใดก็ตามที่อิสราเอลนั้นเนี่ย จะส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไปนั้นเนี่ย สุดท้ายก็จะนะ ต้องยอมถอยนะจากการต่อต้านนะของกลุ่มฮิซบุลลอฮ์นี้ สงครามในปี 2006 นั้นเนี่ยเป็นสงครามครั้งแรกนะที่อิสราเอลนั้นพ่ายแพ้ให้กับกลุ่มอาหรับนะอิสราเอลนั้นไม่ได้พ่ายแพ้ให้กับ อาหรับในฐานะที่ว่าเป็นชาตินะฮะอิสราเอลนั้นชนะแต่ว่ากับกลุ่มตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐนะอย่างฮิซบุลลอฮ์นะฮะอิสราเอลพ่ายแพ้ให้ครั้งแรกนะในปี 2006 นะแล้วก็ต้องถอนกำลังออกมานะฮะ ดังนั้นถ้าถามว่า อาจจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะ ดูจากประวัติศาสตร์ความขัดแย้งแล้วนั้นนะก็เป็นไปได้ว่าอิสราเอลนั้นอาจจะต้องการส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไป ยังประเทศเลบานอน นะ เข้าไปทำอะไรนะนอกเหนือจากการ ใช้เหตุผลก็คือเข้าไปเพื่อที่จะทำลายกลุ่มฮิซบุลลอฮ์แล้วเนี่ยนะอิสราเอลอาจจะทำอย่างที่เคยทำมานะก็คือเข้าไปยึดครองพื้นที่ในเลบานอนโดยเฉพาะในบริเวณที่เป็นชายแดนระหว่างเลบานอนกับอิสราเอลนะแล้วก็ยึดครองเป็นพื้นที่ buffer นะทางด้านการทหารนะ เพื่อที่จะไม่ให้ ตัวของการโจมตีนะจากทางฮิซบุลลอฮ์นั้นเนี่ยจะสามารถเข้ามา อย่างจะถูกยิงนะหรือว่าขีปนาวุธต่างๆจะถูกยิงเข้ามาในอิสราเอลได้ แต่ที่ผ่านมาประวัติศาสตร์ความขัดแย้งนั้นก็ได้บ่งบอกว่านะอิสราเอลจะไม่ประสบความสำเร็จนะในการที่จะส่งกำลังทหารนั้นเข้ามานะในเลบานอน นะสุดท้ายฮิซบุลลอฮ์เนี่ยจะถูกโจมตีมาหลายครั้งฮะ นะแล้วก็โดนหนักหน่วงแล้วแบบเนี้ยมาหลายครั้งนะแต่ วิธีดูว่าฮิซบุลลอฮ์จะ สู้ได้ไหมก็คือว่าดูว่าฮิซบุลลอฮ์นั้นโต้ตอบกลับหรือไม่ใช่ไหมฮะ ถ้าฮิซบุลลอฮ์โต้ตอบกลับ แสดงว่ายังมีศักยภาพในการที่จะสู้รบอยู่นะฮะหลังจากที่ล่าสุดนี้อิสราเอลยิงเข้าไปนะในเลบานอนผู้เสียชีวิต500คนนะฮะ ปรากฏว่าฮิซบุลลอฮ์ยังสามารถที่จะโต้ตอบกลับยิงกลับมายังในแผ่นดินของอิสราเอลได้นะโดยยิงขีปนาวุธเนี่ยเป็น10ลูกเนี่ยเข้ามาใน ทางตอนเหนือรวมไปถึงเมืองไฮฟานะของอิสราเอลนะโดยมุ่งเป้าไปยัง สนามบินแล้วก็ military facility นะของทางอิสราเอลรวมถึง อุตสาหกรรมทหารอย่างราฟาเอลของอิสราเอลด้วยนะ แม้ว่าทาง อิสราเอลนั้นเนี่ยจะบอกว่าจะสามารถสกัดนะบรรดาขีปนาวุธของฮิซบุลลอฮ์เหล่านี้ได้แต่ว่ามีขีปนาวุธหลายลูกที่สามารถหลุดการสกัดนะของระบบป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลเข้าไปได้นะแสดงว่าตัวฮิซบุลลอฮ์เองมีศักยภาพในการที่จะยิงโต้ตอบกลับไปยังอิสราเอลอยู่นะ หมายความว่าถ้าเป็นเช่นนี้นะ อิสราเอลต้องประเมินว่าการ บุกเข้าไปนั้นเนี่ยนะอาจจะ จบแบบครั้งก่อนๆที่ผ่านมาก็คือว่าไม่ประสบความสำเร็จ นะฮะ ไม่ประสบความสำเร็จนะถ้าคิดว่าเป็นเช่นนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้บุกเข้าไปก็ได้แต่ว่าจะเป็นการยิงโจมตีนะผ่าน อาวุธต่างๆรวมถึงโดรนนะซึ่งตอนนี้พัฒนาไปไกลมากนะฮะเป็นเช่นนี้นะก็ต้องประเมินความ คุ้มความเสี่ยงนะของทั้งสอง option บุกเข้าไปกับ option ที่จะเลือกที่จะยิง เข้าไปโดยที่ไม่บุกครับผม
ค่ะ